รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัพเพ สัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปฟังสารธรรมจากพระเถรานุเถระโดยเฉพาะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับซึ่งช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของต้อนรับปีพุทธศักราช 2568 ครับในการนี้พระคุณเจ้าได้มอบหลักธรรมในการดำเนินชีวิตให้แก่เราครับรายละเอียดของหลักธรรมนั้นเป็นอย่างไรบ้างเราไปติดตามชมเลยครับ
ขออำนวยพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ในช่วงนี้ก็ยังอยู่ ระยะ วันปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งในวันนี้อาตมาภาพ ก็จะได้ นำธรรมะ สวัสดี ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ว่า ธรรมะสี่ข้อนี้ ถ้าผู้ใด ได้ประพฤติปฏิบัติ ก็จะประสบความสวัสดี มีชัย ซึ่งธรรมะสวัสดีทั้งสี่ข้อนั้น ข้อที่หนึ่งได้แก่ปัญญา ข้อที่สองได้แก่ ความเพียร ความขยันหมั่นเพียร หรือวิริยะ ข้อสามได้แก่ความสำรวม ระวังตน และข้อที่สี่ก็คือความเสียสละ ซึ่งอาตมาภาพก็จะได้ขยาย พอได้ใจความ เพื่อให้ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ นำธรรมะ สวัสดีนี้ ไปใช้ ไม่ใช่เฉพาะปีพุทธศักราช 2568 เท่านั้น ใช้ได้ตลอด ชีวิต ได้เลย ธรรมะสวัสดีคำว่าสวัสดีนี้ มาจาก ภาษาสันสกฤต สวัสติ นะสวัสติไทยเราใช้คำว่า สวัสดี เป็นคำทักทาย กันนะ สวัสดีอาจารย์ สวัสดีนะป้าเป็นต้น บาลีท่านใช้คำว่า โสถิ หรือโสฐานะ แปลว่า ความสวัสดี สวัสดีหรือสวัสดีก็ดีโสถี หรือโสฐานะก็ดี ซึ่งเราเรียกกันว่าสวัสดีสวัสดีนั้นได้แก่ ความสุขความเจริญความมีโชคชัย ความสำเร็จ เหมือนกับเราให้พรว่าเดินทางโดยสวัสดิภาพ ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัย นะเพราะฉะนั้นสวัสดีแล้วก็หมายถึงปลอดภัยด้วย เป็นคำทักทายที่คนไทยเราใช้กัน เพราะฉะนั้น เวลาญาติโยมทั้งหลายรับพรกับพระเนี่ย พระท่านก็จะให้พรนะ แต่เนื่องจากว่าโยม ไม่ได้ทราบภาษาบาลี นะฟังประจำนะโยมเวลาให้พรเนี่ยสทาโสถี พระวันตุเต แปลว่าขอความสวัสดีมีชัยจงมีแก่ท่านคือญาติโยมเนี่ยสทา ตลอดกาลเวลา พระท่านก็ให้พร ขอให้เหล่านั้นมีสวัสดีมีชัยมีโชคปลอดภัยนี่ท่านให้พรแบบนี้ พรแบบนั้นเราเรียกว่าเรารับพรนะ พรรับ นะ เราก็ดีใจในขณะที่รับพร เรารับพรไปแล้วเราต้องไปทำด้วย นะเรียกว่าพรธรรม พรธรรมเนี่ยสำคัญมาก เป็นตัวบอกเกิดให้เรานั้นมีความสุข เพราะฉะนั้นธรรมะสวัสดี สี่ข้อซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ ดังที่อาตมาได้กล่าวไว้เบื้องต้น ก็จะขยาย ให้ได้ใจความ พอประมาณ ญาติโยมทั้งหลายจะได้นำมาไปใช้ ในชีวิต สืบต่อไป ข้อแรก ตัวปัญญา นะปัญญานี้ก็ถือว่ามีความสำคัญ เราจะเห็นได้เลยว่า ในทางพระพุทธศาสนานั้นเมื่อเราพูดถึง ปัญญา ศรัทธาเนี่ย ศรัทธาเนี่ย มันต้องมาคู่กับปัญญา ศรัทธาเนี่ยท่านเปรียบเหมือนกับเท้า นะ เท้า มีไว้สำหรับเดิน ปัญญาเนี่ยเปรียบเหมือนกับดวงตา ถ้าเรามีแต่ศรัทธาแต่ปัญญาเราไม่มีเนี่ย เราก็เดินไปสเปะสปะ ชนไปเรื่อย หนักศรัทธาเนี่ยใครชวนใครทำแล้วก็เชื่อไปหมดแหละ ที่เราเรียกกันว่าศรัทธาหัวเตาอ่ะนะ นี่หนักศรัทธา ขาดปัญญา แต่ในขณะเดียวกัน มีปัญญามาก แต่ไม่มีศรัทธาไม่ค่อยมีศรัทธา มีดวงตาเนี่ยมองส่อง นี่ก็คอยจับผิดคนอื่นนะ มีตาคอยจ้องจับผิด ว่าคนนั้นทำผิดคนนั้นทำไม่ถูกอย่างนี้ เพราะฉะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสว่าศรัทธากับปัญญาเนี่ยต้องมาคู่กัน นะ มันจึงจะทำงาน ได้ดีสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นธรรมสวัสดี ในข้อแรกคือตัวปัญญา ปัญญานั้น มีไว้สำหรับสอดส่อง ปัญหาอะไรต่างๆนะ และปัญญานั้นก็ เราก็มักจะใช้คู่กับสติปัญญา นะมีสติปัญญาหรือสติสัมปชัญญะ สัมปชัญญะคือตัวปัญญา เหมือนกับภาษาไทยเราพูดว่าเฉลียวฉลาด เฉลียวคือตัวสติฉลาดคือตัวปัญญา บางคนฉลาดมากปัญญามากแต่ขาดเฉลียวขาดสติ ก็กลายเป็นปัญญาเกินสติ ปัญญาเกินสติพังทุกหลาย นะเพราะอะไรปัญญามันท่วมท้นแต่ว่าขาดสติ กลายเป็นว่าปัญญานั้นฆ่าตัวเอง เราจะเห็นได้เลยว่า บางท่านเนี่ยมีความรู้ดี แต่ว่า ขาดสติ ปัญญานะก็ทำลายตัวเอง เพราะฉะนั้น ปัญญาเนี่ย เป็นธรรมะสวัสดีข้อแรกนะที่มีความสำคัญ ทีนี้ปัญญาที่เราจะกล่าวโดยทั่วไป เกิดสี่ทางนะ ซึ่งญาติโยมก็ ส่วนใหญ่เราก็รู้ว่าปัญญาเกิดสามทาง สุตตมยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการฟังจินตามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการคิดพิจารณา แล้วก็ภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการ บำเพ็ญปฏิบัติ นะ ทั้งสองข้อ นะโดยใช้หลักของโยนิโสมนสิโดยใช้หลักโยนิโสมนสิการนี่โดยหลักทั่วไป ในทางพุทธศาสนา แต่ในที่นี้ อาตมา จะกล่าว ปัญญา ที่เกิด ทั่วไปตามหลักของ อินเดียโบราณ ก็มีอยู่ด้วยกัน4ข้อ 1. ปัญญาที่เกิดจากเรียนจากครู ครูบาอาจารย์ ในห้องเรียน หรือตำราต่างๆ หรือความรู้ทั่วไปนี่เรียนจากครู นะครูในที่นี้ไม่ได้หมายเฉพาะในห้องเรียนเท่านั้น <coughs> ข้อที่2เรียนความรู้ที่เกิดจาก เพื่อนฝูง นะเพื่อนฝูง นะกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นบ่อเกิดให้เกิด ความรู้ แล้วก็3ที่สำคัญก็คือ ปัญญาที่เกิดจากตัวเองก็จากการค้นคว้า แล้วก็4ปัญญาที่จะก่อสร้างหรือจะมีได้นั้นจะต้องใช้เวลา ไม่ใช่อยู่ๆแล้ว มีวันเดียวปั๊บปัญญามันก็จะเกิด เพราะปัญญานั้นก็ต้องใช้เวลาพิจารณาเหมือนกัน ปัญญาที่เกิดจากความรู้นี่เราเรียกกันว่าโลกิยะปัญญา เราไม่พูดถึงโลกุตตรปัญญาเอาแค่โลกิยะปัญญาแบบชาวบ้าน ปัญญาที่ รักษาตัวรอด นะ ปัญญาที่รักษาตัวรอดเรียกว่าโลกิยะปัญญา เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่านัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างที่เสมอด้วยปัญญาไม่มีหรอก พระอาทิตย์ ก็ส่องได้เฉพาะกลางวัน พระจันทร์ก็ส่องกลางคืน แต่ปัญญาเนี่ยส่องได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแสงสว่างทั้งหลายในโลกเนี่ย มันจะเสมอปัญญาไม่มี เพราะปัญญานี่ส่องได้ตลอด นะแต่ต้องเป็นปัญญาที่ถูกต้อง นะต้องเป็นสัมมาปัญญาปัญญาที่ชอบ ไม่ใช่ปัญญาที่ผิดไม่ใช่มิจฉาปัญญาปัญญาที่ผิด อันนั้นคือปัญญาที่ ทำให้ตัว เดือดร้อน เพราะฉะนั้นธรรมสวัสดีข้อแรกนี้ก็คือ ตัวปัญญา ซึ่งเป็นตัวเป็นเครื่อง รักษาตัวเราเนี่ย ให้อยู่รอด ปลอดภัย การที่สังคมเจริญประเทศชาติเจริญเนี่ย บรรพบุรุษของเราได้สร้างสรรค์หลั่งสรรค์ประเทศชาติมานี้ ก็เกิดจากอะไรก็ปัญญานี่แหละ ปัญญาทำให้ตัวรอดตัวเองรอด ประเทศชาติรอดก็ต้องอาศัยปัญญา เป็นตัวส่องเป็นตัวนำทาง นี่คือข้อแรกของ ธรรมะสวัสดี ในส่วนข้อที่สอง ธรรมะสวัสดีข้อที่สองคือ ความขยัน คือวิริยะ ก็คือ ไม่เกียจคร้าน ตรงนี้ ถ้าเราได้ อ่าน ชาดก มหาชนก ซึ่งมีวิริยะบำเพ็ญวิริยะบารมี นะ ว่ายน้ำไปเนี่ยไม่รู้ว่า ฝั่งอยู่ที่ไหน แต่ก็พยายามว่าย นะพยายามว่ายทำจนสุดความสามารถ นะ เรียกว่า ทำเต็มที่ นะเท่าที่ศักยภาพพึงมี เพราะฉะนั้น ตัวความเพียร หรือตัววิริยะเนี่ยความอดทนเนี่ยในการทำงานเนี่ย มีความสำคัญมาก ท่านจึงบอกว่าความอดทน เป็นสิ่งที่ขมขื่น แต่ผลของมันสดชื่นเสมอ ความอดทนคืออะไรก็ความเพียรความขยันไง เราเรียนหนังสือเนี่ย เราสำเร็จก็เพราะความอดทนความขยัน เหมือนเราไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยไปเรียนต่างประเทศโอ้เมื่อไหร่จะจบโอ้ลำบากเนี่ย เรียกว่าความอดทน เป็นสิ่งที่ขมขื่นแต่เราก็ต้องทน แต่ผลของมันเนี่ยสดชื่นเสมอความสำเร็จ เพราะฉะนั้นตัว วิริยะตัวขยันมันเพียรเนี่ยถือว่าเป็นธรรมะสวัสดีที่มีความสำคัญ เป็นบ่อเกิดของความสำเร็จในชีวิต เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ตรัสไว้ชัดเลยว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ ซึ่งแปลง่ายๆว่า บุคคลประสบความสำเร็จ นะทุกขะเนี่ยผ่านอุปสรรคคือทุกข์ได้เนี่ย ด้วยวิริยะคือความเพียร นอกจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสอีกว่าอุทธาตาวินทเตทนัง คนขยันมันเพียรเท่านั้นแหละที่จะหาทรัพย์ สมบัติได้ ทรัพย์นี่ก็มีหลายอย่างนะ ทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายใน ก็ต้องอาศัยความขยันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นความขยันนี่แหละ เป็นธรรมะ สวัสดี ที่มีความสำคัญ บางคน อยากจะมีเกียรติ แต่ไม่สร้างความดี อยากจะมั่งมี แต่ไม่ทำการงาน เราอยากจะมีเกียรติยศ อยากจะมีชื่อเสียง อยากจะมีตำแหน่ง แต่เราไม่สร้างความดี นะได้ไหมมันก็ได้มาเชยชมแต่ว่ามันได้แบบ ไม่ใช่เป็นความดีที่เกิดจากตัวเราเอง อยากจะมั่งมีอยากจะรวย แต่ว่า ไม่ทำการงาน นะเรียกว่า นั่งรอโชค วาสนา นะแบบนี้รวยยากนะเพราะฉะนั้น วิริยะหรือความเพียรนี้ ถือว่ามีความสำคัญ เป็นธรรมะ สวัสดีข้อที่สอง ธรรมะสวัสดีข้อที่สามก็คือความสำรวมตน นะความสำรวมตน ภาษาธรรมะเราเรียกกันว่าอินทรีย์สังวร นะ6ข้อ นะตาหูจมูกลิ้นกายใจ สำรวมตนเนี่ย นะก็คือระวัง หรือถ้าจะอธิบายง่ายๆคือว่า เป็นคนมีมารยาท นะเป็นคนมีมารยาท ท่านยังบอกว่าความรู้เป็นอำนาจ มารยาทเป็นเสน่ห์ นะ เพราะฉะนั้นความสำรวมระวังตนนี้ ก็คือ มีมารยาทนั่นเอง นะมารยาทที่ดี นะเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วเราสำรวมอะไรล่ะ นะ เราก็สำรวม3ทางด้วยกัน1ทางกาย2ทางวาจา แล้วก็3ทางใจ ทางกาย มีอะไรล่ะ ตา หูจมูก ลิ้น กาย เป็นต้น ตามีไว้อะไร ตามีไว้ดู นะดูในสิ่งที่ดี ไม่ใช่ดูไปหาเรื่องเขา หูก็ฟังสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่มันดีไม่จะฟังสิ่งที่มาขัดหู ทำให้เกิดโทสะจริต จมูกไว้ดมกลิ่น กลิ่นที่มันดีแล้วก็เท้า มีไว้ทำไมเท้าก็มีไว้เดิน มือมีไว้ใช้ทำงาน นี่เป็นปกติของตาหูจมูกมือเท้าเป็นต้น นี่ถ้าเราใช้ปกติ ถ้าเราใช้กายผิดปกติ ตาไปมองดูสิ่งที่ ตรงกันข้ามไม่พอใจ กายเราก็วิการแล้ว เพราะอะไร ตาเห็นในสิ่งที่ไม่พอใจก็เกิดโทสะจริต พอเกิดโทสะจริต เขาเรียกกายวิการ นะ กายวิการก็คือกายพิการนั่นแหละ เราก็สงสัยกายพิการเป็นยังไง กายพิการก็หมายความมันผิดปกติ เห็นคน ที่เราไม่ชอบใจก็เกิดอาการโกรธเวลาคนโกรธเนี่ย บางคนก็ นะมือไม้สั่น นะปากคอสั่น นะ หูแดงอะไรแล้วอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย นี่เขาเรียกกายพิการ นะเพราะฉะนั้นต้องสำรวมกายในข้อที่หนึ่งข้อที่สอง สำรวมวาจา วาจาก็สำคัญเหมือนกัน โบราณท่านบอกว่า อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา อยู่คนเดียวเนี่ยต้องระวังความคิดเพราะอะไร บางทีมันคิดเรื่อยเปื่อยอ่ะ ยิ่งไม่มีปัญญามาควบคุม ไม่มี โยนิโสมนสิการพิจารณาคิดไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย นะฟุ้งซ่านไปเรื่อย เพราะฉะนั้นท่านจะบอกว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตร ให้ระวังวาจา ต้องระวังคำพูด นะให้มีปิยวาจา เพราะว่าอย่าพูดทิ่มแทงเขา พูดให้เขา เสียความรู้สึก เหมือนกับเราถามปัญหานั่นแหละ นะ ถามเอาเรื่อง เอาสาระ ไม่ใช่ถามหาเรื่อง บางทีเราถามไม่ใช่ถามเอาเรื่องเอาราวเอาสาระแต่เราไปถามหาเรื่อง แต่ที่จะเป็นปิยวาจาบางทีมันก็เป็นปิสุณวาจา เป็นวาจาส่อเสียดกันแน่กันแน่เข้าไป นะเพราะฉะนั้น วาจานี้ก็ เป็นธรรมะสวัสดีที่สำคัญ ยิ่งเราอยู่ในสังคมคนหมู่มากเนี่ย ต้องระวังคำพูด บางทีมันก็ต้องใบ้บ้างอ่ะหรือว่านิ่งเสียตำหนิงทองบางทีก็ต้องเงียบ นะพูดมากก็เรื่องมาก พูดน้อยก็เรื่องน้อย ทางใจ นี้ก็พยายามที่จะ ลด กิเลส บางอย่างเช่นโลภะ ความอยากได้โทสะความโกรธโมหะความหลงเนี่ย เราก็ลดไม่ได้หมดหรอก แค่โลกิยะปัญญาคือบรรเทา นะบรรเทา นะบรรเทาก็ยังดี โดยเฉพาะ โทสะ จริตเนี่ย มีกันทุกคนนั่นแหละยังมีกิเลสอยู่ แต่ว่าเมื่อเรา มีโทสะ เกิดขึ้นทางใจแล้วเนี่ย เรารู้ตัวว่ามันเกิด เราคุมมันได้เนี่ย ก็ถือว่าเราชนะตัวเองแล้ว นะเพราะว่าเรา ยังอยู่ใช้ลักษณะของ โลกิยะนะระดับโลกิยะไม่ถึงขั้นโลกุตระ แต่โลกิยะยังทำไม่ได้โลกุตระ มันก็เกิดไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้น ความสำรวมตน สามทางเนี่ยคือทางกาย ทางวาจาแล้วก็ทางใจเนี่ย เป็นธรรมะสวัสดีที่มีความสำคัญ อยู่ที่ไหนก็มีคนรัก นะ ที่เรียกว่าความรู้เป็นอำนาจ มารยาทนั้นมันเป็นเสน่ห์ ความรู้นั้นมีอำนาจอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว แต่ว่ามารยาทเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ มันเป็นตัวเสริมความรู้ บางคนความรู้ดีมาก นะแต่ว่าขาดสัมมาคารวะไม่มีมารยาท ความรู้นั้นมันทำลายตัวเอง นะมีปัญญามากแต่ฆ่าตัวเองไง บางคนมีความรู้น้อยแต่ว่ามารยาทดี มีสัมมาคารวะ เขายังสรรเสริญมากว่าคนนี้ มีสัมมาคารวะมีมารยาท ตรงนี้สำคัญ ข้อสุดท้ายธรรมะสวัสดีก็คือ ความเสียสละ ความเสียสละนี้ เราต้องยอมรับว่า เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ โลกที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้ เพราะการเสียสละ ของพ่อของแม่ บรรพบุรุษ ของเรา ถ้าบรรพบุรุษของเราไม่เสียสละแล้วเนี่ย ไม่มีเราหรอก ไม่มีอาตมาหรอก ที่มานั่งพูดให้โยมฟังเนี่ยเพราะการเสียสละของ พ่อแม่ ปู่ย่าตายายเลี้ยงดูเรามา เพราะฉะนั้น ประเทศไทยของเรานี่ ก็ได้อาศัยบรรพบุรุษ อดีตบุรพมหากษัตริย์ และก็ บรรพบุรุษ ได้รังสรรค์ประเทศไทย จนกระทั่งเราอยู่ สุขสบายทุกวันนี้ ก็เพราะว่า อาศัยท่านเหล่านี้ เพราะฉะนั้นการเสียสละ ก็คือ จาคะ หรือภาษาไทยจะใช้คำว่าบริจาค หรือจะทานอะไรสุดแล้วแต่ นะ ก็คือการให้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นการให้เนี่ยคือเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ พูดง่ายคือว่าตัวเมตตานั่นแหละ รักผู้อื่น รักคนอื่น เราสามารถรักคนทั้งโลกได้ แต่ว่าเราไม่สามารถเกลียดคนทั้งโลกได้ นะเรารักคนทั้งโลกได้แต่เราไม่สามารถเกลียดคนทั้งโลกได้เพราะอย่างน้อยเราก็ไม่เกลียดคนที่เรารัก อย่างน้อยคือครอบครัวเราพ่อแม่ญาติพี่น้อง สามีภรรยาเป็นต้น เพราะฉะนั้นความเสียสละเนี่ยแหละก็คือตัวเมตตา อาตมาภาพได้ให้ข้อคิด ธรรมะสวัสดีที่ จะยั่งยืนแก่ญาติโยมทั้งหลาย ก็สรุปก็มี4ข้อด้วยกัน 1ธรรมะสวัสดีข้อปัญญา 2ธรรมะสวัสดีข้อความเพียรวิริยะ 3ธรรมะสวัสดีข้อ สำรวมระวังตนและข้อสุดท้าย ธรรมะ สวัสดีคือความเสียสละ ในปีใหม่พุทธศักราช 2568 นี้ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายทุกท่าน จง นำธรรมะสวัสดี4ข้อขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปประพฤติปฏิบัติ ญาติโยมทั้งหลายทุกคนก็จะมี ธรรมะสวัสดีมีโชคมีชัยมีความเจริญรุ่งเรือง ตลอดกาลนานขอเจริญพร
คำสอนในทางพระพุทธศาสนาเป็นคำสอนง่ายๆที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นำมาสั่งสอนเหล่าพุทธบริษัทครับ พระเถรานุเถระโดยเฉพาะพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระปัญญาจารย์ท่านได้นำมาขยายให้เรานำไปประพฤติปฏิบัติได้เป็นสิ่งง่ายๆครับทุกท่านสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับนี่คือหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
จุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและป่าดงดอย